หลวงปู่ดูพรหมปัญโญบอกว่า คนมีบุญจะไม่เลื่อนผ่าน หลักธรรมแห่งความสุข สู่ความเจริญในชีวิตในชาตินี้ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้ช่องคิดดีมีพลังบวก Channel มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอเช่นเคย ก่อนอื่นเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับ มงคลชีวิต 38 ประการ รู้จักหลักธรรมแห่งความสุข สู่ความเจริญในชีวิตในชาตินี้ คุณผู้ฟังครับ มงคล 38 ประการ คือมูลเหตุแห่งความสำเร็จจำนวน 38 ข้อ ที่ช่วยส่งเสริมความสุข ความก้าวหน้าทำให้เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า มงคลชีวิต 38 ประการ ซึ่งไม่ใช่แนวคิดที่พึ่งพาปาฏิหาริย์แต่อย่างใด แต่ทว่าเป็นหลักปฏิบัติง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน ส่วนที่มาของมงคลชีวิต 38 เราสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล ชาวเมืองต่างพากันพูดคุยว่า สิ่งใดที่ทำให้ชีวิตเป็นมงคล แม้แต่เทวดาก็สนทนากันถึงประเด็นนี้ แต่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ว่า คุณธรรมข้อใดที่จะทำให้ชีวิตเป็นมงคล เทวดาองค์หนึ่งจึงเดินไปทูลถาม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ใดแสดงหลักธรรมอันเป็นมงคล ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการยึดติดวัตถุใดๆ แต่เป็นการยึดถือปฏิบัติตนเอง ตามทำนองคองธรรม อันประกอบด้วยมงคลจำนวน 38 ประการ ดังนี้ 1. การไม่คบคนพาล หมายถึงไม่คบพูดที่ชักจูงไปในทางที่ผิด และโง่เขลาเบาปัญญา เพราะมีแต่จะทำให้ชีวิตเสื่อม 2. การคบบัณฑิต หมายถึงคบผู้ที่มีความรู้ความคิดที่ดี การปฏิบัติตนที่ดี เพื่อจะได้รับการชี้แนะแต่เรื่องอันเป็นมงคล 3. บูชาบุคคลที่ควรบูชา หมายถึงการเชิดชูผู้ปฏิบัติดี และผู้มีพระคุณ เป็นการลดทิฐิของตน ไม่สักการะบูชาในสิ่งที่ไม่เป็นมงคล 4. การอยู่ในถิ่นอันสมควร หมายความว่าพาตนเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี ลายล้อมไปด้วยบัณฑิตทั้งทางโลกและทางธรรม 5. การเคยทำบุญมาก่อน หมายถึงฝึกชำระล้างจิตใจ สั่งสมอานิสงส์คุณงามความดี ความสุขทุกการกระทำ ส่งผลต่อปัจจุบันและอนาคต 6. การตั้งตนชอบ หมายความว่า วางตนอย่างเหมาะสมในการดำรงชีพและประกอบสัมมาอาชีพ 7. ความเป็นพหูสูต จะเป็นผู้ที่สดับรับฟังมาก จึงมีความรู้ มีปัญญาในการคิดแก้ปัญหาต่างๆ อย่างถูกวิธี 8. การรอบรู้ในศิลปะ คือมีความรู้ในการใช้เครื่องมือปฏิบัติในการงานต่างๆ สามารถประกอบอาชีพได้ ชีวิตไม่อับจน 9. การมีวินัยที่ดี หมายความว่าปฏิบัติตนตามระเบียบและกฎเกณฑ์ของสังคม ไม่สร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น 10. การกล่าววาจาอันเป็นสุภาษิต หมายความว่าพูดดีไม่เหลวไหล เปล่งวาจาอันเป็นมงคล ทั้งทางโลกและทางธรรม 11. การบำรุงบิดามารดา หมายความว่าเลี้ยงดูบิดามารดา กล่าวยกย่องสรรเสริญผู้มีพระคุณ เป็นมงคลที่ทำให้เจริญก้าวหน้า 12. การสงเคราะห์บุตร หมายความว่าเลี้ยงดูบุตรให้ได้รับการอบรมสั่งสอนที่ดี ได้รับการศึกษา บำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ต่อสังคม 13. การสงเคราะห์ภรรยา หมายความว่า เลี้ยงดูภรรยาให้ดี กล่าวยกย่อง ไม่ดูหมิ่น สร้างความมั่นคงให้ครอบครัว 14. การทำงานไม่ให้คั่งค้าง หมายความว่า การทำงานทั้งทางโลกและทางธรรมให้สำเร็จ สมบูรณ์ ไม่เห็นแก่ตัว และประโยชน์ส่วนตน 15. การให้ทาน หมายความว่า ฝึกจิตใจให้เป็นผู้มีความเสียสละ ลดความเห็นแก่ตัว ไม่ทุจริตในสิ่งของที่ไม่ชอบธรรม 16. การประพฤติธรรม หมายความว่า ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ยกระดับจิตใจให้สูงด้วยศีลและธรรมะ 17. การสงเคราะห์ญาติ หมายความว่า ให้ความช่วยเหลือญาติพี่น้องตามกำลัง สงเคราะห์ญาติเมื่อเดือดร้อน 18. การทำงานที่ไม่มีโทษ หมายความว่า ทำงานหาเลี้ยงตน โดยต้องเป็นงานที่ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดประเพณี และศีลธรรมอันดีงาม 19. ละเว้นจากบาป หมายความว่า บาปคือสิ่งที่ไม่ดี ไม่เป็นมงคล ทำแล้วรู้สึกไม่สบายใจ สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น 20. สำรวมจากการดื่มน้ำเมา หมายความว่าดื่มของมึนเมาแล้วไม่สามารถควบคุมตนเองได้ ย่อมนำมาซึ่งความเสียทรัพย์เสียสติสัมปชัญญะ 21. การไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย หมายความว่าเป็นผู้มีสติพร้อม ไม่ประมาท ไม่หุนหันพลันแล่น ปฏิบัติตนในทางที่ดี 22. มีความเคารพ หมายความว่า ให้ความเคารพในบุคคลที่ควรแก่การเคารพทั้งต่อหน้าและลับหลัง ผู้คนจะสรรเสริญ 23. มีความอ่อนน้อมถ่อมตน หมายความว่า มีมารยาทสงบเสงี่ยม ไม่หยิ่งพยองตน จะทำให้ไม่เสียคน และไม่เสียมิตร 24. การมีความสันโดษ หมายความว่า พึงพอใจในสิ่งที่ตนเองมี ไม่น้อยเนื้อต่ำใจ ยินดีตามกำลังของตน 25. การมีความกตัญญูกตเวทิตา หมายความว่า เป็นผู้ที่รู้จักตอบแทนบุญคุณ ผู้มีพระคุณ และผู้ที่เมตตาในยามเดือดร้อน 26. การฟังธรรมตามกาล หมายถึง มีโอกาสให้ฟังธรรมะ คิดทบทวนถึงประโยชน์แห่งหลักธรรม แล้วนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน 27. การมีความอดทน อดกลั้น หมายถึง เป็นผู้มีความอดทนต่อความยากลำบาก และอดทนต่อกิเลส และความโลภ 28. การเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย หมายถึง เป็นคนที่ว่านอนสอนง่าย ไม่ทำตนกลบเกลื่อนความผิดของตน พร้อมปรับปรุงตน 29. การได้เห็นสมณะ หมายถึง สำหรับผู้ที่อยู่ในเพศสมณะ ต้องเป็นผู้ที่สงบกาย วาจา และใจ 30. การสนทนาธรรม หมายความว่า การแลกเปลี่ยนสาระความรู้กับผู้อื่นด้วยวาจา ที่ไม่โอ้อวด และมีความรู้ในสิ่งนั้น 31. การบำเพ็ญตบะ หมายถึงฝึกปฏิบัติตนให้กิเลสหมดไป สำรวมกายใจ ไม่ยึดติดในสัมผัสภายนอกจนเกินไป 32. การประพฤติพรหมจรรย์ หมายถึง ผู้บวชให้ละเว้นจากการเสพเมถุน ส่วนฆราวาสให้ยึดปฏิบัติโดยการให้ทางช่วยเหลือผู้อื่นตามสมควร และรักษาศีล 33. การเห็นอริยสัจหมายถึงเห็นความจริงอันประเสริฐอีกประการคืออริยสัจสี่อันเป็นมูลเหตุแห่งการเกิดทุกข์ และวิธีทำให้หมดทุกข์ไป 35. การทำให้แจ้ง ซึ่งพระนิพพานหมายถึงปฏิบัติตนใช้หลักธรรมดับทุกข์และความไม่สบายใจ ระลึกถึงคุณแห่งพระนิพพาน 35 การมีจิตไม่หวั่นไหว ในโลกธรรม หมายความว่าฝึกจิตใจตน ไม่ให้หลงไหลในลาภยศสรรเสริญ 36 การมีจิตไม่เศร้าหมอง หมายถึง การพลัดพรากเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต ใช้ปัญญาพิจารณาความเศร้า และความอาลัยอาวรณ์ 37 การมีจิตปราศจากกิเลส หมายถึงฝึกปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากกิเลส และสิ่งที่ทำให้จิตใจเศร้าหมอง 38 การมีจิตเกษม หมายถึงการรักษาไว้ ซึ่งสภาพจิตใจที่เป็นสุขละแล้วซึ่งกิเลส ไม่ยินดีในวัตถุในภพ ในอวิชชาทั้งหลาย นี่แหละครับทุกท่าน มงคลชีวิต 38 ประการ เป็นหลักปฏิบัติที่เรียบง่าย สามารถปฏิบัติตามหลักอันเป็นมงคลชีวิตได้ด้วยตนเอง หากพิจารณาแล้ว 38 ประการจะเห็นได้ว่า ทุกข้อล้วนแล้วเกี่ยวข้องกับการฝึกปฏิบัติตน ให้เป็นประโยชน์ต่อมิตร ครอบครัว และสังคม ซึ่งเป็นหลักเบื้องต้นที่สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ รวมถึง ผู้ที่ปฏิบัติก็สามารถยึดมงคล 38 ประการนี้ ในการฝึกตนได้อีกด้วย ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องคิดดี มีพลังบวก Channel เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่า หากคุณผู้ฟัง ยังเชื่อมั่น และยึดมั่นในการทำความดี สิ่งดีๆ ย่อมจะเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ขอบุญกุศลที่ท่านได้ทำตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบัน บังเกิดผล ขอให้มีแต่ความสุข ความเจริญ คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ สาธุ สาธุ